ฟอร์ดแทรกเตอร์ 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Ford กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการเกษตรไทยอย่างมาก เพราะนี่คือแทรกเตอร์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัยอย่างลงตัว รถคันนี้ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพ ความประหยัดและรูปลักษณ์ที่หรูหราในเวลาเดียวกัน สีขาวเงางามของรุ่นนี้ทำให้ดูโดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมอง เมื่ออยู่ในโชว์รูมก็สะท้อนถึงความพรีเมียม และเมื่อออกทำงานในไร่ก็ดูภูมิฐานเต็มพลัง เมื่อมองจากภายนอก Ford Tractor 2026 ให้ความรู้สึกแข็งแรงดุดันและทันสมัยตัวถังทำจากวัสดุคุณภาพสูงที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ระบบสีแบบ HD Coating ทำให้ตัวรถเงางามและดูใหม่อยู่เสมอ แม้จะใช้งานหนักก็ตามด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดในทุกสภาพแสง ช่วยให้การทำงานกลางคืนปลอดภัยมากขึ้น ส่วนกระจังหน้ามาพร้อมโลโก้ Ford ที่บ่งบอกถึงความเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างแท้จริง ในส่วนของเครื่องยนต์ Ford Tractor 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อนๆถึง 15%เครื่องยนต์มีระบบระบายความร้อนที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสม เกษตรกรที่ต้องทำงานหนักตลอดวันจึงมั่นใจได้ในความทนทานและความประหยัดในเวลาเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์นุ่มนวลไม่ดังจนเกินไปช่วยให้ผู้ขับรู้สึกสบายในระหว่างทำงาน ภายในห้องโดยสารฟอร์ดใส่ใจทุกรายละเอียดเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับระดับได้หลากหลายรองรับสรีระของผู้ขับได้ดีช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการทำงานนานๆพวงมาลัยแบบ Power Steering ทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในพื้นที่แคบหรือพื้นขรุขระก็ไม่ต้องออกแรงมาก แผงควบคุมดิจิทัลติดตั้งหน้าจอ LCD แสดงผลข้อมูลต่างๆ เช่นระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์และชั่วโมงการทำงานอย่างชัดเจน ระบบเกียร์ของ Ford Tractor รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติที่สามารถเปลี่ยนระดับแรงดันได้ตามสภาพพื้นที่ ทำให้ขับได้ลื่นไหลและคล่องตัวมากขึ้น เกษตรกรสามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนการลาก หรือการบรรทุกฟอร์ดยังติดตั้งระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ทำให้ตัวรถมีความมั่นคงสูง แม้ขับผ่านพื้นที่ขรุขระก็ยังคงให้ความนุ่มนวล อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Ford Tractor 2026 น่าสนใจคือเทคโนโลยี Smart Farming ที่ถูกติดตั้งมาในตัวรถสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อเช็คสถานะของเครื่องยนต์กำหนดตารางบำรุงรักษา หรือแม้แต่ติดตามตำแหน่งของรถได้แบบเรียลไทม์เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการควบคุมทุกอย่างได้ในมือเดียว เทคโนโลยีนี้ช่วยให้การจัดการงานเกษตรเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านความปลอดภัยฟอร์ดไม่ลืมที่จะใส่ระบบเบรกคู่แบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองได้รวดเร็วแม้ในสภาพพื้นเปียก ระบบป้องกันการลื่นไถลช่วยเพิ่มการยึดเกาะบนพื้นดินได้อย่างดีเยี่ยม เสริมด้วยโครงสร้างเหล็กกล้าที่ออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ลดโอกาสการพลิกคว่ำเมื่อต้องทำงานบนทางลาดชัน ถือเป็นการพัฒนาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งาน Ford Tractor 2026 ยังมาพร้อมระบบดูแลหลังการขายที่แข็งแกร่ง มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่แท้หาง่าย และมีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมจาก Ford โดยตรงนอกจากนี้ยังมีการรับประกันเครื่องยนต์ยาวนานถึง 5 ปีหรือ 5,000 ชั่วโมงการทำงานช่วยให้เจ้าของรถมั่นใจได้ในคุณภาพและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ถ้ามองในแง่ของดีไซน์ Ford Tractor 2026 คือความลงตัวระหว่างความสวยงามและความแข็งแรง ตัวรถสีขาวมุกสะท้อนแสงดูเรียบหรูแต่แฝงด้วยพลัง ทุกเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ลดแรงต้านขณะขับทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นส่วนล้อขนาดใหญ่และดอกยางลึกช่วยให้เกาะพื้นได้ดีในทุกสภาพดิน ไม่ว่าจะเป็นดินแห้งดินเปียกหรือพื้นโคลนก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นคง สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คุณภาพสูงที่ครบทั้งสมรรถนะ ความคุ้มค่าและเทคโนโลยี Ford Tractor 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามจากความโดดเด่นทั้งในด้านเครื่องยนต์ การออกแบบและระบบสมาร์ทที่ช่วยให้การทำเกษตรกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น Ford ยังคงยืนหยัดในฐานะแบรนด์ที่เข้าใจเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ช่อง Car Review ขอสรุปสั้นๆว่า Ford Tractor 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถไถธรรมดา แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำหน้าและประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าคุณอยากเห็นของจริงเชิญชมได้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศแล้วคุณจะรู้ว่าแทรกเตอร์ที่ดีไม่ใช่แค่แรง แต่ต้องฉลาดประหยัดและสวยในทุกมุมมอง Ford Tractor 2026 คือคำตอบของอนาคตการเกษตรไทยอย่างแท้จริง